คุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะ หรือว่าผู้ที่เป็นผู้ปกครองเนาะใช้ได้นะคะ ไม่ไหวบอกไหว จะบอกว่า keyword ตรงนี้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของการตั้งรหัสชีวิตใหม่นะคะ อันเนื่องมาจากว่า หน้าที่นะคะหน้าที่การงานนะคะโดยความรับผิดชอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำให้เราเนี่ยต้อง เร่ง ดึงนำศักยภาพภายในขึ้นมา พยายามที่จะดึงศักยภาพภายในแล้วก็พัฒนานะคะอย่างยิ่งยวดนะคะบางครั้งเราใช้ชีวิตเนี่ยเราเหนื่อยนะคะเราเกิดมาเนาะเราสามารถที่จะเหนื่อยได้เราท้อได้นะคะเราล้มได้นะคะในขณะเดียวกันเรา ก็แข็งแรงได้เราสามารถที่จะลุกขึ้นได้เราสามารถที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าได้ทีนี้ถามว่าเรื่องนี้ไม่ไหวบอกไหว มันเกี่ยวข้องอะไรกับการตั้งรหัสชีวิตใหม่ เคยมีเคสแบบนี้ค่ะเคยมีเคสมาก็คือ เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องทำงานเนี่ยแหละค่ะที่ต้องทำงานแล้วปรากฏว่า ด้วยความ เหนื่อยนะด้วยความเหนื่อยในการทำงานด้วยภาระหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็และที่สำคัญด้วยความรักลูก ทุกครั้งที่กลับบ้าน ก็ต้อง ก็เรียกว่าก็ต้องบอกว่าไหว แต่โอ้โหไปทำงานมาไปเจอแบบโหเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงในชีวิตมีสถานการณ์รายล้อมหลายๆอย่างมากมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่ทุกครั้งที่กลับมาบ้าน ต้องบอกกับที่บ้านว่าไหว ทำได้ไหวทำได้ปรากฏว่า ในหลายๆเคสที่ได้มาพบกันเนี่ยก็คือ จริงๆแล้วข้างในอ่ะจะไม่ไหวอยู่แล้ว <laughs> ข้างในจะไม่ไหวอยู่แล้วข้างในจะไม่ไหวอยู่แล้วแล้วทีนี้แล้ว เขาจะทำอย่างไร
อืม
เพราะไอ้การที่เขาได้ใช้ชีวิตแล้วเขาไปทำงานนะคะ มันไม่ได้ส่งผลแค่เรื่องงานมันส่งผลกับเรื่องครอบครัวด้วยนะทำให้ครอบครัวรู้สึกว่าก็เรียกว่ากลายเป็นเราก็มีเวลาให้กับลูกๆน้อย
อือฮึ
นะคะหรือว่าลูกๆเขาเรียกว่าอยู่ๆคุณพ่อคุณแม่ท่านนี้ก็รู้สึกว่าทำไมฉันรู้สึกกลายเป็นคนที่ไม่ได้รู้ใจลูก เหมือนกับว่าเราไม่รู้ว่าลูกคิดอะไรอยู่อะมันเหมือนมันห่างกันอะอยู่ๆเอ๊ะทำไมแบบพ่อออกไปทำงานกลับมาแล้วทำไมแบบความรู้สึกความสัมพันธ์ของพ่อกับลูกอะมันห่างกันห่างกันห่างกันข้อเนี้ย จึงอยากจะบอกทุกๆคนว่าในเวลาที่บางครั้งอะเราพูดหรือว่าเรากระทำนะเราไม่ไหวแต่เราบอกไว้อะบางครั้งมันเป็นการ เจ้าตัวเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการปิดโอกาส ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันนะแต่เกี่ยวข้องกันเฉยเลยเพราะว่าอยู่ๆเขาบอกว่ารู้สึกว่าทำไมลูกเขาเปลี่ยนไปทำไมลูกเขาแบบดูแบบ มันดูห่างเหินออกไปมันดูแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าไปไปมาไปไปมามาไปไปมาก็ไปพบว่าอ๋อลูกเขารู้สึกว่า เวลาที่พ่อออกไปทำงาน คุณค่าในตัวเขาอะมันจะลดลงเรื่อยๆ เพราะนั้นสิ่งที่ทำให้พ่อลูกนะคะครอบครัวนี้นะคะกลับมาผสานกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีกันในครอบครัวคือการที่คุณพ่อ พูดความจริงกับลูกบ้างก็ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะบางครั้งการที่เรา ให้ความจริงกับลูก มันเป็นการให้โอกาสให้ลูกของเราอ่ะเขาได้แสดงศักยภาพให้เขาได้รู้สึกว่า ให้เขาได้เป็นฮีโร่บ้างก็ได้ให้ลูกของเราเขาอยู่ในบทบาทที่ว่าอ๋อพ่อทำงานเหนื่อยมาใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะเป็นคนดูแลพ่อเดี๋ยวเขาจะปลอบพ่อเองเดี๋ยวเขาจะไปเอาน้ำมาให้นะเดี๋ยวเขาจะแบบ มีอะไรที่เขาช่วยทำได้บ้างเด็กคนหนึ่งรอความรู้สึกตรงนี้อยู่ แต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้แสดงถึงศักยภาพ ตรงนี้ของตัวเองเลยวันหนึ่งคุณพ่อมาค้นพบว่า อ๋อถ้าเกิดว่าเราพูดความจริงกับลูกลูกก็จะพูดความจริงกับเรานะ ลูกก็จะแสดงศักยภาพออกมาได้มากกว่านี้นะหมายถึงว่า เขาจะรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่มันแน่นแฟ้นกันมากขึ้นด้วยนะคะในความหมายในนัยยะนี้นะคะ เลยทำให้นึกถึงอ๋อใช่ ล่าสุด นะคะขออนุญาตยกตัวอย่าง วันเกิดคุณพ่อนะคะพี่สาวมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะพาคุณพ่อไปทานข้าวคุณพ่อปฏิเสธบอกไม่เอาไม่เอาเพราะไม่อยากให้ลูกใช้เงินเยอะ ไม่เอาไม่เอาพูดยังไงก็ไม่ไปค่ะโค้ชพี่ไก่พูดกันอยู่เป็นอาทิตย์จนพ่อเขาแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
พ่อเขาขึ้นแล้วอะ คือเหมือนแบบ
อืมอืม
อย่าเซาซีเขาอะไรเงี้ยเขาไม่ไปก็ไม่ไปแต่คือเราอะรู้ข้างในลึกๆว่าจริงๆแล้วพ่อ
อืมอืม ค่ะ เขาก็
เขาอยากให้ลูกอะประหยัดประหยัดเงินไม่อยากให้ลูกใช้เงินเยอะ
อืม
วันนั้นก็เลยคุยกันอะไรเงี้ยก็เลยคุยกันกับแม่ซีก็คุยกันกับแม่บางทีก็ต้องให้คุณแม่ช่วยพูดอะไรเงี้ยบอกว่าคุณแม่คุณแม่ บางทีเนี่ย การที่พี่สาวเขาเอ่ยปากมาบอกว่าเขาอยากพาพ่อไปทานข้าวเขาอยากจะมันเป็นวันเกิดนะคะเอามันเป็นวันเกิดของคุณพ่อ
อืม อืม อ๋อค่ะ
เนื่องจากตอนวันเกิดเขาอะไม่ได้ไปตอนนั้นมันติดโควิดโรงแรมก็เลยไปไม่ได้เนาะทีนี้ตอนนี้มันไปได้แล้วก็แล้วเป็นวันเกิดคุณพ่อพอดีเขาเลยอยากเอา
ค่ะ
voucher ที่เขาตั้งใจซื้อเอาไว้ให้ทั้งบ้านเนี่ย ไปทานกันไปด้วยกัน
อืม
ก็เลยไปคุยกับแม่บอกแม่บางครั้งมันก็เป็นเรื่องที่ พ่อก็น่าจะให้โอกาสลูกให้เขาได้แสดงถึงการ ให้ลูกได้แสดงออกถึงการ ทดแทนพระคุณน่ะ ให้เขาได้มีโอกาสได้ทำสิ่งนี้โอ้โหเท่านั้นล่ะค่ะโค้ชพี่ไก่ หนังคนละม้วนเลยค่ะ พ่อเปลี่ยนใจไปนะแล้ววันที่พ่อไปพ่อมีความสุขมากพ่อแบบ
อืม
ยิ้มแก้มแดงแก้มปิแบบ
ใช่
มันดีอ่ะมันดีเมื่อ
เห็นภาพแล้วเห็นพ่อยิ้มค่ะ
ใช่ซีแบบว่าโหนี่มันไม่เหมือนแบบเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วที่พ่อแบบปฏิเสธยังไงก็ไม่ไปแล้วก็โหหน้านิ่วคิ้วขมวดแบบไม่ไปอ่ะ
อืม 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 ค่ะ
แล้วนึกขึ้นได้ถึงเคสนี้ค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาความจริงเรื่องนี้ มาคุยกันกับพ่อพ่อก็น่าจะเข้าใจนะซึ่งคุณแม่ก็
ค่ะ
ใช่ มันก็เป็นเรื่อง ที่ พ่อน่าจะมอบโอกาสให้ลูกได้แสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตา บางสิ่งบางอย่าง แล้ว พ่อเองก็ภูมิใจลูกเองก็ภูมิใจทุกอย่างมัน
อืม
วินวินด้วยกันหมดเลยนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเนี่ยดูดิคะการตั้งรหัสชีวิตใหม่เพื่อครอบครัวในวันนี้นะคะ
ค่ะ
การที่เราได้ พูดถึง บางสิ่งบางอย่างจากหัวใจนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกคือของขวัญเนาะแล้วก็มาถึงคำอวยพรของคุณแม่นี่ก็ทุกอย่างเนี่ยมาจากข้างในมาจากหัวใจนะคะ
ค่ะ
เป็นรหัสชีวิตที่งดงาม
ใช่นะคะ แล้วก็ในวันนี้เราใช้บทบาทความเป็นลูกในอนาคตนะคะ เราอาจจะใช้บทบาทในความเป็นแม่ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปใช้ได้ตลอดนะคะ ส่วน คุณยายเทพนะคะ ก็บอกว่า
ค่ะ
คุณ มีคนว่ายายนะคะ ว่าหนิมหนิมเงียบเงียบคิดอะไรเป็นไหม ทำมาหากินใจเย็นมาก จะพอกินไหมนะคะ
อืม
แม่เราได้ยินนะคะ
ค่ะ
พูดขึ้นนะคะ
ค่ะ
มาแบบปกป้องเราเลยนะคะ แล้วก็
ค่ะ
คุณแม่ก็สวดมนต์ทุกวันให้ลูกมีความสุขนะคะ แล้วก็
อืม
จะต้องมีสิ่งดีๆเข้ามา และ
ค่ะ
แม่อวยพรให้นะคะว่าขอให้มีโชคมีลาภมีความสุขความเจริญ ปรากฏว่าคำอวยพรของแม่เป็นจริงค่ะ เชื่อในเรื่องนี้นะคะ
อืม
โอ้โห สุดยอดนะคะก็
อืม สุดยอดมากๆเลยค่ะ
คำพูดของแม่นะคะ ทุกๆคำล้วนแล้วแต่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าในวันนี้เราเป็นลูกนะคะ
ค่ะ
ในอนาคตเราอาจจะใช้บทบาทความเป็นแม่บ้างนะคะ แล้วก็
ค่ะ
สามารถนำ ลูกคือของขวัญนะคะ แล้วก็อวยพรลูกและรู้สึกว่าลูกเราเนี่ย มีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอน ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ รู้สึกแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ขอเชิญพี่ไก่เลยค่ะ โค้ชพี่ไก่ค่ะ
ค่ะ ก็ พอน้องซีเล่าปั๊บทำให้นึกถึงตอนที่พี่ไก่ซื้อผ้าขาวม้ากับซื้อเสื้อให้พ่อ พ่อก็จะบ่น ซื้อมาทำไมอ่ะแพง หลายสตางค์สิท่าคือเราก็บอกว่า ก็เห็นที่ป๋าใส่มันเก่าแล้วนะเออเนี่ยใส่เหอะแล้วก็มันก็ใส่สบายนะแล้วก็ผ้าขาวม้าก็เนื้อผ้าดี พอพูดเสร็จปั๊บแล้วเราก็ค่อยๆเลี่ยงออกมา แล้วเรายืนแอบดูปรากฏว่าที่ไหนได้พอคล้อยหลังเรานะรีบรีบเปิดถุงดูเลยนะเอาเสื้อมาทาบใหญ่โอ้ยเป็นไงโอ้โหยิ้มน้อยยิ้มใหญ่โอ้ยผ้าขาวม้าก็ดีเราก็นึกขำคือเราก็เข้าใจพ่อนะ
<chuckles> เออ
พ่อห่วง พ่อรักเราไงพ่อกลัวว่า
อืม
สิ่งที่เราซื้อให้พ่อเนี่ย มันเป็นเงินที่ลูกจะต้อง เขาเรียกว่าเจียดมาหรือเปล่าหรือยังไงมาคือที่พ่อทำอ่ะด้วยความรักแต่พอเราเห็นเราแอบดูแล้วเราเห็นพ่อเนี่ย รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรเห็นถึงสิ่งที่ลูกให้อ่ะ โอ้โหปลื้มปริ่มนะยิ้มเอาเสื้อมาทาบแล้วก็อมยิ้มเชื่อไหมว่าเสื้อเนี่ยนะนานๆใส่ทีกลัวเก่า
อืม
ซักบ่อยไม่ได้กลัวมันเก่าเออ ก็บอกเลยใส่เลยป๋าใส่เลย รองเท้าก็เหมือนกันกลัวมันเก่าก็บอกโอ้ซื้อมาให้ใส่ <chuckles> คือเหมือนกับว่า ของสิ่งใดที่ลูกซื้อให้เนี่ย เขาก็จะเก็บไว้ คือเราซื้อมาเพื่อให้พ่อใช้ไม่ได้ซื้อให้พ่อเก็บ แล้วพอรองเท้ามันเก็บไว้นานๆมันหมดอายุพอใส่แล้วมันก็จะพังไงคะมันส้นมันก็จะแบบว่ามันก็ยุ่ยไปซะก่อนเนี่ยค่ะก็อยากจะบอกว่า
อืม
บางครั้งอ่ะพ่อก็จะพูดบ่นไปอย่างนั้นอ่ะคือแต่จริงๆแล้ว พ่อรักเราพ่อห่วงเราทุกอย่างเลยค่ะพ่อห่วงเราในทุกๆเรื่อง ค่ะก็อยากจะ บอกนะคะว่า คำพรของพ่อกับแม่นะคะแบบ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะ ทุกๆครั้งที่อย่างสมมุตินะคะ เวลาที่เงินเดือน เดือนแรกเนี่ยก็จะไปให้แม่ก่อนพอเอาไปให้แม่แล้วก็จะบอกแม่เรา ขอพรหน่อย แม่ก็จะพูดอวยพรซะเยอะเลย อันนี้ก็คือมันเป็นกำลังใจอย่างที่พี่ไก่บอก เงินเดือนเดือนแรกมันเป็นการเริ่มต้นชีวิตของการทำงานซึ่งมันเหมือนกับว่าโอ้โหเป็นพลังใจอย่างมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นพี่ไก่อยากจะ confirm เลยนะคะในฐานะที่แบบโอ้โหผ่านแบบ เรื่องราวต่างๆที่มีพ่อกับแม่ที่ ท่านเรียกว่าเราจะอยู่ในคำอวยพรของพ่อกับแม่มาตลอดนะคะเราก็เลยรู้สึกว่า